สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้ เป็นเคสโทรศัพท์นะครับของ POCO นะครับ X3 NFC อีกแล้วนะครับแกะบ่อยจังช่วงนี้นะครับผมอันนี้ เป็นเคสแบบว่ามี กันกล้องอย่างนี้นะครับแล้วก็มีแบบว่ากันขอบๆอย่างนี้ด้วยนะครับทั้ง4ด้านนะครับที่ผมซื้อมามีกันกล้องแต่ว่าข้างๆเนี่ยมันไม่มีกันนะครับผมก็เลยอยากได้แบบว่ากันกล้องด้วยแล้วก็กันแบบว่ามีมุมข้างๆกันกระแทกอย่างนี้ด้วยนะ ผมสั่งมาในราคา69 บาทนะครับจาก Lazada เอ้ยไม่ใช่ดิจาก Shopee นะครับผมแล้วก็มีค่าส่ง35 บาทนะอันนี้ส่งจากร้านจากไทยเลยนะครับส่งจากร้านนี้นะครับร้านนี้ผมสั่งประจำเลยนะครับตอบนี่เที่ยงคืนยังตอบอ่ะบางทีเราสงสัยอะไรเราถามอะไรไปเนี่ยตอบ ตลอดนะครับผมไม่เคยมีปัญหาแบบไม่เคยตอบนะครับมีของไม่มีของก็คุยกันได้นะครับร้านไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมซื้อมาเห็นว่ามันโอเคร้านดีก็ รีวิวตามปกติเลยนะครับผมมาเรามาแกะกันเลยนะครับผม
One, two, three, come on!
เอาเฮ้ยไม่มีที่แกะ งั้น ลุยเลยแล้วกัน ปึ้ง นี่ อันนี้กล่องโคตรใหญ่เลยแต่ว่าของมีแค่นี้นะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ วันนี้ก็แกะแบบ ช้ำๆหน่อย แต่ข้างในก็ไม่ช้ำ เดี๋ยวมาดูเคสกันนะครับ นี่ มา เคสเขาถือว่าคุณภาพนะครับที่สั่งมาผมซื้อโทรศัพท์ Xiaomi ผมก็ส่วนมากก็สั่งเคสร้านนี้เป็นประจำนะ อันนี้ที่ ดูจากภายนอกก็โอเคนะครับ คุณภาพใช้ได้นะครับ มีมุมทั้งสี่ข้างนะครับ แล้วก็มีกันกล้องด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ คุณภาพของตัวซิลิโคนก็โอเคนะครับ ใสๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า ใส่แล้วโอเคหรือเปล่า อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ มาเรามาใส่กัน นี่ โอเคเลยนะครับ อันนี้ข้างๆก็จะมีเขียนคำว่า M Poco X3 นะครับ อันนี้รูกล้องก็ <laughs> รูกล้อง รูพวกเสียบอุปกรณ์นะครับก็ตรงดีนะครับ ก็จะมีเหลื่อมๆนิดๆนะครับนิดหน่อย ตรงช่วงตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตรงดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกดปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนแลมันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพิ่มลดเสียงก็ โอเคกดง่ายนะครับ ตรงดีนะครับ อันนี้ช่วง รูสแกนนิ้วมือนะครับ ผมชอบใส่อย่างนี้นะหนึ่งคือว่าตรงกล้องเนี่ย มันกันกล้องได้นะครับ เราไม่ต้องคอยเป็นห่วงว่าจะมีอะไรมาขูดขีดตัวเลนส์กล้องนะครับ ก็คือมันจะมีโอกาสแหละแต่ว่ามันจะน้อยกว่า แบบว่าเคสที่มัน ไม่ได้ปิดตัวเลนส์กล้องอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสขูดขีดได้น้อยกว่านะ แล้วก็ ข้างๆเนี่ยมันก็จะมีมุมกันกระแทกนะครับ เวลาตกเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่มีมุมอย่างเงี้ยเวลาหล่นนะครับ ผมเคยนะครับ หล่นปุ๊บแตกร้าวมานี่เลยนะครับ ยาวเลย นะครับ ถ้าเกิดมีอย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เวลาแบบว่า คว่ำหน้าไปเงี้ยก็ ไม่ค่อยถึงหน้าจอเท่าไหร่นะครับ ช่วยไปได้เยอะเลยนะครับ ก็โอเคสวยดีนะครับ ข้างหลังก็เป็นแบบใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับ ร้านตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ ก็มีเยอะนะครับของ Xiaomi ส่วนมากก็มีนะครับ จากที่ผมดูแล้วนะครับ มีทุกรุ่น นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย